เปิดค่าเทอมโรงเรียนระดับพันล้าน นุ้ยสุจิราหรูหราแน่นไปด้วยคุณภาพ เติบโตอย่างมีคุณภาพจริงๆสำหรับน้องปกป้องลูกชายสุดที่รักของต้นหอมศกุนตลา ที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มวัยห้าขวบแล้ว นับวันยิ่งดูหล่อออร่าโดยดีเจต้นหอม ก็จะคอยอัปเดตพัฒนาการความน่ารักของลูกชาย ให้แฟนๆติดตามกันตลอดในอินสตาแกรม ล่าสุดต้นหอมได้ทำคอนเทนต์และพาน้องปกป้องไปดูโรงเรียนใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับนานาชาติของครอบครัวนักแสดงสาว นุ้ยสุจิรานั่นเอง โรงเรียนนี้ใช้เงินกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทตั้งอยู่ที่ย่านปทุมธานีบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเชิงสะพานปทุมธานีหนึ่ง ใกล้ทางลงทางด่วนบางพูนและถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ที่นี่สอนเป็นระบบอเมริกัน ใช้ภาษาอังกฤษทุกวิชาเป็นหลัก นอกจากนี้มีภาษาไทยภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น และภาษาสเปนเร็วๆ นี้กำลังจะมีภาษาเกาหลีเพิ่มเข้ามา ส่วนค่าเทอมสำหรับเด็กเล็ก เริ่มต้นที่หลักแสน เด็กโต เริ่มต้น สองแสน บาท